โอ้ ห่อใหญ่เลยจ้าพี่น้อง น่ะ แซ่บ แซ่บอยู่ จ้า มื้อนี้ได้ไปรษณีย์มาจากทางบ้านจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งข้าวตอกแตกมาสู่กินเนาะ เพิ่นเฮ็ดเนื่องจากเพิ่นเอาไปเฮ็ดบุญจ้า เพิ่นก็เลยเฮ็ดเผื่อมาให้นำเนาะ เฮามาเบิ่งข้าวตอกแตกจ้าพี่น้อง หรือภาษาอันถ้าเป็นบ้านทางนี้เขาเจ้าสิเอิ้นว่ากระยาสารท ข้าวกระยาสารทน่ะเนาะ กล่องใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ หลายเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ ห่อใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่จ้า เอ้ย ไอ้กล่องใหญ่แต่ว่า มาเอาไปกินนำกันได้จ้ะพี่น้อง กล่องใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง ข้าวตอกแตกหรือกระยาสารทบ้านเฮานี่เองเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดห่อจ้ะพี่น้อง นี่ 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 หลายๆ เลยจ้า จั่งใดก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้อง อ๋อ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ มันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง มีหยังว่า มีข้าวตอกแตก มีงาจ้ะ มีข้าวตอกแตก มีงา นี่ข้าวตอกแตก งา แล้วก็มีข้าวเขียวเนาะ ส่วนผสมนี่เพิ่นก็น่าสิเอาข้าวไปคั่วก่อน เฮ็ดน้ำกะทิจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเคี่ยวๆ น้ำข้นเนาะ อันนี้เพิ่นก็เอาไปยาย แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บจ้าพี่น้อง บ่ได้ซื้อเด้อ เฮ็ดเอาเด้อนี่เด้อ มากินนำกันจ้า อร่อย มันก็สิหอมงา หอมน้ำตาล กะทิ แล้วก็หอมข้าวคั่ว ข้าวตอกแตกคั่วจ้าพี่น้อง แซ่บอยู่ นี่จ้าพี่น้อง นี่เนาะ เห็นบ่จ้า ทางบ้านเฮาเขาเจ้าก็สิบอกว่า ช่วงก่อนสิออกพรรษาเนาะ มันสิมีบุญยายข้าวสากจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าสิเอาไป เฮ็ดไปยายข้าวสากอยู่วัดเนาะ ข้าวตอกแตก ทางนี้เขาเจ้าเอิ้นข้าวกระยาสารท ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้อง พายุเข้าตั้งแต่เช้าฮอดแลงเลยเนาะ จั่งใดกะพากันเบิ่งสุขภาพด้วยจ้ะเนาะ โอ้โห อะ สิได้อาบน้ำใหม่เลยมันน่ะ งาม หอมงาม ถ้ากินบ่เหมาะสมจั่งใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้า อย่าว่ากันเด้อ อร่อย เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่เทื่อหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะ เดี๋ยวเบเบ้ขอตัวกินก่อนเด้อ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะที่ติดตามรับชมเบเบ้พาเพลิน จั่งใดกะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้เบเบ้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บาย